ความโดดเด่นของปุ๋ย JC 633 นะฮะที่เป็นปุ๋ยเม็ดเนี่ยยังมีอีกหลายๆเรื่องเลยนะครับซึ่งผมเคยอัดเป็นคลิปวิดีโอหลายๆครั้งแล้วในครั้งนี้นะครับผมจะบอกอีกความโดดเด่นหนึ่งของปุ๋ยของ Join&Coin ที่ชื่อว่าปุ๋ย JC 633 ตัวนี้นะฮะปุ๋ยตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าไม่มีส่วนผสมของมูลสัตว์ครับในเนื้อปุ๋ยนี้ไม่มีส่วนผสมของมูลสัตว์อินทรีย์วัตถุที่อยู่ในเนื้อปุ๋ยนี้มีเฉพาะสารอาหารที่สกัดมาจากกากใยธรรมชาติที่เป็นอาหารคนยกตัวอย่างเช่นกากน้ำตาลกากอ้อยกากผงชูรสหรืออื่นๆอีกมากมายครับไม่มีมูลสัตว์ผสมเลยครับไม่ว่าจะเป็นมูลไก่มูลเป็ดมูลวัวมูลอะไรไม่มีเลยอ้าวแล้วมันโดดเด่นยังไงล่ะถ้าเกิดมันไม่มี ข้อแรกเลยครับการที่เราไม่ใช้มูลสัตว์นั่นหมายความว่าเราสามารถควบคุมคุณภาพได้ไม่ว่าจะเป็นถุงแรกที่ผลิตจนถึงถุงปัจจุบันที่ผลิตไปแล้วหลายล้านถุงเราก็สามารถควบคุมคุณภาพได้เหมือนเดิมต่างจากการใช้ปุ๋ยที่มีเบสเป็นมูลสัตว์เราสามารถควบคุมคุณภาพได้ระดับหนึ่งครับเพราะเราไม่รู้เลยฮะว่ามูลสัตว์ที่เราได้มาเนี่ยเขากินอะไรเป็นอาหารเขาอายุเท่าไหร่เขามีอาการเจ็บป่วยอะไรหรือเปล่าการเปลี่ยนแปลงของสุขภาพร่างกายของสัตว์หรืออาหารการกินที่เขากินเข้าไปมันส่งผลต่อธาตุอาหารที่เราจะได้เมื่อเราเอามาสกัดปุ๋ยถูกต้องไหมฮะวัวกินหญ้ากับวัวกินสับปะรดธาตุอาหารที่ได้ไม่เหมือนกันวัวอายุน้อยกับวัวอายุมากธาตุอาหารก็ไม่เหมือนกันเห็นไหมฮะว่าการที่เราใช้มูลสัตว์เราไม่สามารถที่จะควบคุมคุณภาพในส่วนนี้ได้จึงไม่แปลกเลยครับที่ปุ๋ยที่ผลิตมาจากมูลสัตว์เป็นเบสหลักบางกระสอบดีบางกระสอบด้อยมีความแกว่งของธาตุอาหารและคุณภาพไม่ใช่เขาไม่มีคุณภาพนะเขามีคุณภาพแต่คุณภาพเขาจะแกว่งเพราะมันมีหลายปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้แต่ถ้าเกิดเราใช้กากอาหารที่ทำอาหารคนมันก็จะเหมือนกันอยู่เรื่อยๆครับเหมือนกันเหมือนกันครับกากอ้อยยังไงก็เป็นกากอ้อยกากน้ำตาลก็ยังไงก็เป็นกากน้ำตาลแล้วปุ๋ยของ Join&Coin เนี่ยไม่ใช่ว่ามาปุ๊บแล้วผลิตได้เลยนะฮะเราเอามาปุ๊บทิ้งเอาไว้ประมาณ 10-20 ปีนะครับถึงจะเอามาปั้นเม็ดปุ๋ยได้เวอร์ไปเปล่าไม่เวอร์ครับก่อนที่เขาจะเริ่มผลิตปุ๋ยตัวนี้เนี่ยเขาซื้อวัตถุดิบหลายตันมากๆเลยฮะหลายหลายหลายผมจำไม่ได้ว่ากี่ตันแต่หลายตันมากๆเลยเอามากองไว้ก่อน 10-20 ปีปล่อยทิ้งไว้ครับแล้วเขาจะซื้ออย่างเงี้ยทุกปีทุกปีทุกปีเติมเติมเติมอยู่เรื่อยๆครับสารอาหารเหล่านี้มันก็จะหมักบ่มจนกลายเป็นอินทรีย์วัตถุที่เข้าที่ตัวไหนที่เข้าที่เขาก็จะโกยเอามาใช้ครับโกยมาใช้โกยมาใช้ทุกวันทุกวันเขาก็จะถมเรื่อยถมเรื่อยถมเรื่อยตัวครบ10 ปีแล้วก็เอาโกยเข้ามาครับโกยเข้ามาโกยเข้ามาทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นการวางแผนเขาไม่ได้วางแผนแค่วัน2วันนะฮะเขาวางแผนล่วงหน้าเลยครับยิ่งกว่ายุทธศาสตร์ชาติซะอีกเพราะฉะนั้นปุ๋ย JC 633 ก็เลยเป็นปุ๋ยที่สามารถควบคุมคุณภาพได้แล้วก็ไม่มีอะไรที่มันมาเจือปนปลอมปนนอกเหนือจากที่เราได้คิดคำนวณตามสูตรแล้วอันนี้คือข้อแรกเลยครับคือมันควบคุมคุณภาพได้ ข้อที่2ครับเมื่อเราไม่ได้ผลิตมาจากมูลสัตว์แสดงว่ามันสะอาดพี่น้องเกษตรกรอาจจะสงสัยว่าแล้วปุ๋ยสะอาดมันดียังไงคือถ้าเกิดเราเป็นพี่น้องเกษตรกรทั่วๆไปเราก็ไม่ได้ใส่ใจหรือว่าจะปุ๋ยจะสะอาดหรือไม่สะอาดแต่ถ้าเกิดเป็นพี่น้องมุสลิมเขารักความสะอาดมากๆจริงไหมเขาถึงมีฮาลาลเขาถึงมีข้อห้ามกฎอะไรเหล่านี้ซึ่งพื้นฐานของเขาคือเขารักความสะอาดกฎเหล่านี้ทำให้เขาใช้ชีวิตด้วยความสะอาดในเมื่อปุ๋ย JC 633 เป็นปุ๋ยที่สะอาดเพราะฉะนั้นนี่คือปุ๋ยเดียวในประเทศไทยที่ขึ้นทะเบียนเครื่องหมายฮาลาลได้ครับมีเครื่องหมายฮาลาลนะฮะเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวมุสลิมสามารถใช้ปุ๋ยนี้อย่างได้อย่างสบายใจครับไม่มีมูลสัตว์ที่เป็นสิ่งต้องห้ามทางศาสนามาเจือปนไม่มีครับแล้วความสะอาดนี้มันก็เลยทำให้เราสามารถขึ้นทะเบียนในระดับโลกได้ด้วยนะครับทั้ง iPhone เอ่ยทั้งมาตรฐาน Q เอ่ยแล้วก็โอ้อีกมากมายครับที่ขึ้นอยู่ตรงจอนี้เห็นไหมครับแค่2ข้อนี้มันก็เลยทำให้ผมมั่นใจว่าปุ๋ยของจอห์นคอยที่ชื่อว่าปุ๋ย JC 633 นะฮะจะเป็นปุ๋ยที่ดีมีคุณภาพอย่างที่ผมเคยได้พูดหลายๆคลิปที่ผ่านมาคุณภาพไม่แกว่งคุณภาพไม่ตกคุณภาพไม่ด้อยเราสามารถควบคุมคุณภาพได้ทุกเม็ดทุกกระสอบทุกปุ๋ยเพราะเราใช้วิธีการนี้แหละครับส่วนคุณสมบัติอื่นๆนะครับผมไม่พูดถึงในคลิปวิดีโอนี้เพื่อให้เพื่อนๆย้อนกลับไปดูการวิเคราะห์ปุ๋ย5สูตรของผมแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิปวิดีโอของผมมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยใครที่สนใจปุ๋ย JC 633 อยากจะสั่งซื้ออยากจะให้ผมจัดส่งไปถึงบ้านเลยก็ติดต่อผมได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ